ไปแล้วค่อยๆเข้าไปครับ
เอาทีละคนทีละคนไม่ต้องแย่งกัน
เอาวางไว้เอาวางไว้ข้างหน้านี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะได้ไปก่อนเดี๋ยวคนมาเยอะ เนี่ยวางไว้ตรงนี้ก่อน
เจ๊
อยู่ในรถหนูว่ายกหนูยกลงมาเลย
เข้ามาเลยครับเข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งอย่าเต็มกระดานนะเดี๋ยวเขียนไม่ทัน เดี๋ยวเขียนชื่อไม่ทัน รับ
ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ
อันนี้ของคนไทยนะ
อันนี้เราหน่วยงานอะไรนะ ดังๆหน่วยงานอะไรเร็วดัง
อ้าวคุณออฟ งานอะไรครับขออะไรสว่าง
สว่างเหตุครับ
โอ้ขอให้มีคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ
บ้านทุ่งเหนียง
ไม่ถูกหวยได้บุญก็ดีใจแล้วครับ เอามาช่วยกันรับเอาวางไว้ก่อนก็ได้วางให้มันเยอะๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทีเดียว ไม่ใช่อะไรหรอก
ๆฮะ เมื่อยไหมสอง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 
รับวางไว้กับพื้นก่อน วางไว้ตรงนั้นก่อน
เฮ้ยอย่าลืม
อันนี้เรามาสองหน่วยงานนะคะไตรคุณธรรมกับสว่างประทีปนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ระวังเหตุ
เราสว่างเหตุ เอาไม่เอาก็เอาเสื้อเลยดีฝ่ามายืนหลัง
กองไว้ก่อน
โอเค
ดีใจไหมดีใจไหม จำไว้คนไทยไม่แรงน้ำใจนะเอาใครยังไม่เอาเลย มารอทีเดียวเลย อันนี้คนไทยครับไม่ใช่ยิ่งลักษณ์นะครับ
มาเลย
อันนี้มีอะไรครับ
เจ๊
เงินนะ โอ้เอา
ถือถ่าย
ไอ้ตัวเล็กลง
พี่อัดวิดีโอไว้
หมวกไปไหนแล้วหมวก
เอาใจแล้วกูจะหลับซะหน่อยจะอะไรกันนักกันเนี่ยวะทำไมวันนี้แม่กูผิดจริงเลยวะ
เจ๊เฮ้ยมองกล้องเลย
ใจนะ ใจเนาะ ออกมาหน่อยก็ได้ออกมาหน่อยวันนี้
ตาพี่บ้างละขอบ้าง
ให้พี่ก็มั่ง
อ้าว
อันนี้
แล้วใครจะถ่ายให้
แล้วอะ
เดี๋ยวก็
หน้าวะแล้วจะเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยว
พ่อรับมีนม
นมให้แม่นะ
ไปยัง ทำไมนอนเงียบจัง
เอาหมู ปิดจมูก
โลกผ่านไป
เดี๋ยว
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
อันนี้เหนียว
เข้าใจไหมเข้าใจนะฟังได้นะ
ก็ดีนะ โอเค
ได้ยังอ่ะเอาอะไป
มีไหมครับ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ต่อไปนี้ใครจะถ่ายรูปคู่กับพ่อกับแม่ลูก พ่อออกมาหน่อยครับ